มาเริ่มเชิญทำอาหารกันเลย ทิฟฟานี่ตัดสินใจหรือยังว่าอยากกินอะไร อ้าว แล้วรูปอยู่ไหนล่ะ
Liri li la rila.
เอ ไอ ทำทุกอย่างให้หมดแล้ว
Trallallero trallallà.
หนูอยากได้ช้างฉลามแล้วก็ท่อนไม้ มันกำลังฮิตอยู่เลยอะ ไอเดียเจ๋งมากเลยทิฟฟานี่ ฉันจะเริ่มทำท่อนไม้ ชื่อของมันคือ ตุงตุงตุงสกุต และมาประกอบเค้กกัน มันจะเป็นเค้กช็อกโกแลต แล้วก็ครีมวานิลลา เคลือบครีมให้ทั่วทุกชั้น เยี่ยมมาก และจะเป็นเค้กทรงกลมยาวๆ แล้วก็คลุมฟองดอง แล้วก็มาระบายสีกันเถอะ อะไรกันเนี่ยย่าไม่เข้าใจเลย ทิฟฟานี่หลานรักให้ย่าดูอีกทีสิ เอ้ยคุณย่าดูสิคะ นี่คือลีลีลีลาลีลา
Liri li la rila.
โอ้ มันคือช้างนี่นาทำไมถึงเป็นสีเขียวช่างเถอะย่าจะทำ ย่ามีกระบองเพชรใส่หมวกช้าง แล้วก็รองเท้าน่ารักน่ารัก เสร็จแล้วจ้า โอ้แต่ว่ามันมีหนามนะ โอ้อลิสทำเค้กเสร็จแล้วเหรออ่ะเป็นไงคะ มันเหมือนในรูปเป๊ะเลย เพิ่มขา เพิ่มแขน
Tung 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 sahur.
แล้วก็ไม้ค้ำยันอันโปรดของเขาด้วย โอ้ย คุณย่าเป็นลม ฮะ ช้างของย่าตลกจังเลยอ้ายมันทิ่มนิ้ว เชฟทำอะไรอยู่คะ ฉันคิดหมดแล้ว ฉันจะทำฉลาม เริ่มจากแป้ง ทำแป้งโด และเราจะทำเค้กกัน โอ้โห อยากรู้จังว่าจะออกมาเป็นยังไงอะ สักครู่เกือบเสร็จแล้ว และนี่
Trallallero trallallà.
ดูเหมือนรูปที่ทิฟฟานี่แสดงให้ดูเลย ลองได้แล้วหนูน้อย อ๋อทุกคนทำเค้ก ตามรูปของหนูจริงๆด้วย
Tung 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 tung.
นี่คือ สิ่งที่หนูต้องการเลย
Liri li la rila. Trallallero trallallà.
อยากลองแล้ว แต่ว่าของคุณย่ามันดูแปลกๆอะกินได้ไหม โอ้ย ทิ่มนิ้ว โอ้ ขอโทษจ้ะย่าไม่เข้าใจนะ ช่างเถอะ หนูจะลองเค้กของอลิส เธอตั้งใจมากเลย ดูน่าอร่อย อืม ไม่แล้วไม่แล้วรสช็อกโกแลตนี่นะ
Um.
อ๋อและนี่ครีมฉลาม โอ้หวานอร่อยจัง และก็ตัวเค้ก หนูชอบเค้ก มีความสุขจังเลย ใครจะชนะนะ ตัดสินใจแล้วเชฟผู้ชนะ ใช่ ฉันรู้ว่าฉันเอาชนะทุกคนได้ ย่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกจ้า คุณย่าใจเย็นค่ะ อืม เชฟทำอะไรคะ ฉันตัดสินใจทำเค้ก เป็นเค้กแบบที่เธอชอบ อยากลองไหมล่ะ แค่ต้องเคลือบด้วยน้ำเชื่อมสกิทเทิลสุดโปรดของเธอ เป็นไงเธอต้องชอบแน่ๆ อ๋อ ไม่เอาค่ะ หนูอยากให้ทุกคนทำอะไรก็ได้ที่มีลูกกวาดลูกกวาดเยอะๆเลย เออก็ได้ ขอคิดก่อนนะ เอาล่ะฉันต้องการแม่พิมพ์ ตัดเค้กเป็นวงกลม ใช่แล้วและจากนั้นก็บีบครีม ทำอย่างสวยงาม และทีนี้ก็วางเค้กทับลงไปอีกชั้นหนึ่ง บีบครีมอีกชั้น เยี่ยมเลย และเค้กสีอื่นด้วย ฉันอยากทำเค้กหลายๆสี แบบนี้จะยิ่งสวย ทีนี้เราก็วางชั้นสุดท้าย และเทลูกกวาดลงไป ห่อนี้เล็กเกินไป แต่นี่สิห่อที่ใหญ่ที่สุด เทลงไปในเค้กที่ฉันทำรูตรงกลางไว้ ใช่แล้วใช่แล้ว ตรงนี้แหละ และจากนั้นเอาเค้กมาปิดทับ เหลือแค่ต้องราดน้ำเชื่อมสีแดงให้ทั่ว ต้องทำให้สวยงามและก็เรียบเนียน นี่คือผลงานของมืออาชีพ และต่อไปติดตัวอักษร S เรียบร้อยมันดูเหมือนลูกกวาดขนาดใหญ่ อ๋อฉันรู้แล้วว่าทำยังไงเหมือนกัน ฉันต้องการช็อกโกแลต ใส่ลงไปในชาม และจากนั้น เอาไดร์เป่าผมมา เราจะละลายมันใช้ลมร้อนละลายช็อกโกแลตให้เป็นของเหลว นี่ไง มันเหลวภายในไม่กี่วิสำเร็จสุดยอด ไปกันต่อ ทีนี้ต้องแช่แข็ง ใช้สเปรย์ฉีด
Um.
โอ้ไดร์เป่าผมทรงพลังมากจะปิดมันยังไงเนี่ย โอ้ ปิดสักที โอ้ไม่นะวิกของย่าหายไปไหน วิกอยู่บนหัวฉัน แว่นตาของย่าอยู่ใช่ไหมเอาคืนมาสิอย่ามองไม่เห็นเลย โอ้เอาวิกผมของย่าคืนมานะเด็กนิสัยไม่ดี ตลกจังเลยอะมากันต่อดีกว่า ฉันต้องการมอลทีเซอร์สเทลงไปในแม่พิมพ์ช็อกโกแลตใหญ่ๆให้เต็มเลย แบบนี้แหละ และจากนั้นปิดช็อกโกแลตอีกอันหนึ่ง แล้วก็ติดฉลากมอลทีเซอร์ส เห็นแล้วว่าทุกคนทำเสร็จ งั้นย่าก็ต้องรีบเหมือนกัน ย่าจะใช้แตงโม มาหั่นแตงโมกันเถอะเฮ้อแบ่งออกเป็นสองซีก เยี่ยมมาก และทีนี้ก็ตักเนื้อออก เอาออกให้หมด และเราก็มีแม่พิมพ์แล้วจ้า และจากนั้นใส่แตงโมที่เราทำเป็นกลมๆใส่เข้าไปในแตงโม ใส่ให้เต็ม และจากนั้นก็ตกแต่งด้วยองุ่น แบล็คเบอร์รี่ เอาแตงโมอีกครึ่งมาปิดไว้ ทิฟฟานี่ลองเลยจ้า โอ้โห ทุกคนทำได้ มีมัลติเซอร์สแตงโมและก็สกิทเทิลส์มาเริ่มจากเค้กสกิทเทิลส์กันดีกว่า หั่นออกมาชิ้นหนึ่ง เหลือเชื่อไปเลย มีลูกกวาดเยอะมาก สีก็สวยสุดโปรด อืม สุดยอดไปเลยอะ ใช่แล้ว นี่มันดีมาก เช็ดปากก่อน หนูจะกินต่อ ทีนี้หนูอยากลองมัลติเซอร์ส มาหั่นกัน เป็นไง เป็นไง โอ้โห ในนี้มีมัลติเซอร์สเยอะมาก และลูกบอลก็เป็นช็อกโกแลต อืม ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย แต่หนูสนใจมัลติเซอร์สมากกว่า อร่อยสุดๆ วิเศษ เอาล่ะเหลือแค่ต้องลองแตงโมเท่านั้น ต้องหั่นมันเหมือนกัน เออ มันแปลกๆอะแตงโมเป็นโพรงข้างใน โอ้ ไม่ใช่ น่าสนใจ มีแตงโมเป็นลูกกลมๆ แล้วก็ผลเบอร์รี่ต่างๆ อืม มีแล้วเลย แต่ผู้ชนะก็คือ เค้กของเชฟ โอ้ใช่ นี่เป็นชัยชนะที่สองของฉัน คุณย่าได้ยินไหมอ่าฉันเก่งที่สุด เอาล่ะโอ้ครั้งนี้ทำซูชิให้หน่อยนะคะ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ฉันพร้อมเริ่มทำอาหาร เอาสาหร่ายโนริมา ใส่ข้าวลงไป และจากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่ว แบบนี้แหละ กลับด้าน และใส่ครีมที่ฝั่งนี้ แตงกวา และจากนั้นก็ม้วน และเราจะได้โรล และใส่ปลาดิบ ม้วนอีกครั้งหนึ่ง และจากนั้นเอามาเรียงที่จาน และนี่คือแคลิฟอร์เนียแบบคลาสสิก แต่แน่นอนว่าเราต้องตกแต่งด้วย เท่านี้ก็เสิร์ฟได้ โอ้ย่ามีไอเดียที่ดีกว่า ย่าต้องการแตงกวาและก็ที่ปอก ฝานเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ มันจะออกมาอร่อยมาก ใช่แล้ว เอามาเรียงกัน และทีนี้ ย่าต้องการเครื่องปั่น ใส่พริกหยวกลงไปสองสามลูก และก็แครอทด้วย เยี่ยมมาก เปิดเครื่อง และก็รอให้มันปั่นจนละเอียด ได้แล้ว เอาช้อนมา และตักพริก มาใส่ที่แตงกวา และนี่จะเป็นไส้ของเรา ย่าใส่ครีมชีสลงไปแล้ว แค่ต้องม้วนเท่านั้น เอามาจัดใส่จาน น่ากินมาก และยังไม่หมดนะ เราจะใส่ผักเพิ่มอีก มันจะยิ่งมีประโยชน์ เออยังไม่เข้าใจใช่ไหมว่าไม่เคยชอบซูชิผัก แต่ซูชิหวานๆต่างหากคนละเรื่องเลย เอาหมากฝรั่งมาหกชิ้น แล้วก็รีดให้เป็นแผ่นเดียวกัน เยี่ยมมาก และต่อไป ฉันต้องการครีม บีบลงไปที่หมากฝรั่ง และก็โรยลูกกวาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม เยลลี่หมี และก็ลูกกวาดเนส สวยมาก นี่ก็ม้วน และเอามาวางที่จานได้ ซูชิของฉันออกมาใหญ่มากเลย และก็อร่อยด้วย กินให้อร่อยนะ ว้าว ทุกอย่างน่าลองทั้งนั้นเลย มาเริ่มจากซูชิแคลิฟอร์เนียกันดีกว่า แต่ว่าใช้ตะเกียบคีบไม่ได้ งั้นจะใช้มือกินแทนแล้วกัน อืม อร่อยจังเลย อ่าไปกันต่อ แล้วนี่คืออะไรอะซูชิผักงั้นเหรอ เออ ต้องลองดู ไม่ หนูไม่ชอบเลยอะ โอ้โห นี่สิน่าสนใจ ซูชิหวานหวานน่าอร่อย อืม สุดยอดไปเลยอะ อร่อยเกินบรรยาย หนูไม่เคยกินอะไรที่อร่อยเท่านี้มาก่อน ยำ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 เกิดอะไรขึ้นกับทิฟฟานี่แล้วใครชนะเนี่ย นี่ เอ้า ยังไม่เข้าใจกันอีกเหรอ อลิสเป็นผู้ชนะ เออแย่ขอบคุณนะชัยชนะครั้งแรกของฉัน เอาล่ะ โคลอี้พี่ของเธอคุณย่าและเชฟพร้อมทำอาหารอร่อยๆให้ลินซี่แล้ว เธอต้องการอะไร โอ้ โดนัทงั้นเหรอ โดนัทสีชมพูด้วย โคลอี้พร้อมลงมือ เชฟก็มั่นใจมาก และย่าก็อยากทำให้ลินซี่พอใจเหมือนกัน ย่าเอาแป้งมาและบีบใส่แม่พิมพ์โดนัทขนาดเล็ก ย่าและเชฟกำลังทำโดนัท แล้วโคลอี้ล่ะ อืม แป้งของเธอดูไม่ธรรมดา เธอตัดสินใจว่าโดนัทของเธอจะมีหลากสี เอาล่ะ ในที่สุดเธอก็บีบใส่แม่พิมพ์จนเสร็จแล้ว และก็รอให้สุกเท่านั้น คุณย่าดีใจที่โคลอี้มีความคิดสร้างสรรค์และความตั้งใจ แต่ดูเหมือนว่าเชฟจะไม่พอใจกับเรื่องแบบนี้ เอาล่ะ ดูกันว่าเขามีโดนัทยังไง อืม เขาเอาโดนัทมาหนึ่งอัน และเสียบเม็ดอัลมอนด์เข้าไปดูน่ากินมาก และจากนั้นเขาจุ่มลงไปในช็อกโกแลตสีฟ้า และก็เพิ่มดวงตาและเขา พวกมันคือโดนัทยูนิคอร์น เชฟพอใจกับสิ่งที่เขาทำมาก คุณย่าก็จะดูโดนัทของตัวเองเหมือนกัน ใช่แล้วโดนัทน่ากินมาก เธอวางมันใส่จาน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่นี้ คุณย่าระบายสีด้วยช็อกโกแลตสีชมพู และมันก็ดูแวววาวมากๆ และย่าอยากจะเพิ่มน้ำตาลผงด้วย โอ้ แค่เห็นก็น่ากินแล้ว โอ้ไม่นะคุณย่า อย่าเพิ่งจาม ไม่ไหวเธอจามจนได้ และน้ำตาลกระจายไปทั่ว เอาล่ะตอนนี้ถึงตาของโคลอี้ ดูว่าโดนัทของเธอเป็นยังไง เป็นโดนัทที่สดใสมากเลย แล้วเธอจะทำยังไงต่อนะ อ่าฮะ เธอเริ่มตกแต่งด้วยครีมสีเหลืองที่เป็นรสกล้วย และก็บีบใส่โดนัท พูดตรงๆมันออกมาไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เธอเอาสตรอเบอรี่มาตกแต่งด้วย มันออกมาน่ารักมาก โอ้ sprinkle ด้วย ต้องใส่ลงไปแน่ๆ แต่เกิดอะไรขึ้นล่ะ เปิดขวดไม่ได้เหรอ เร็วเข้าอีกนิดเดียว นี่มันอะไรกันเนี่ย เปิดสิ โอ้ ดูเหมือนเธอจะพยายามมากเกินไป คุณย่าและเชฟหัวเราะกับสิ่งที่เธอทำ โอ๊ย ให้ตายเถอะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ตอนนี้โดนัทถูกตกแต่งแล้ว เอาล่ะ ลินซี่กินให้อร่อยนะ และจานแรกที่เธอเลือกก็คือจานของคุณย่า โดนัทดูน่ากิน แต่รสชาติไม่มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ ไปกันต่อ ต่อไปเธอจะลองโดนัทจากเชฟ โดนัทยูนิคอร์นตัวน้อยแสนน่ารัก รสชาติเป็นยังไงบ้าง เธอคิดว่ามันอร่อยละ และโดนัทชิ้นสุดท้ายของโคลอี้ เรารออยู่นะว่าเธอจะว่ายังไง เหลือเชื่อเลย และผู้ชนะก็คือโคลอี้ เก่งมากจ้า ตอนนี้ลินซี่มีคำสั่งใหม่แล้วเธอต้องการพิซซ่า และดูสีหน้าของเชฟเขาพร้อมและจริงจัง โคลอี้ก็ยินดีที่จะทำพิซซ่าแสนอร่อย และแน่นอนคุณย่าก็จะพยายามเหมือนกัน ย่าหยิบซอสพิเศษมา มันเป็นสูตรพิเศษเลย เปิดฝา และเทบนแป้ง จากนั้นใช้ช้อนเกลี่ยให้ทั่ว และขูดชีสลงไปเยอะๆ คุณย่าแค่นี้เหรออ้อยัง ยังมีเปปเปอโรนีด้วย และเอาไปเข้าเตาอบได้ เพื่อทำพิซซ่า คุณย่า ดูทางนั้นสิครับ เชฟดึงความสนใจของคุณย่าไปที่โคลอี้ เธอทำแป้งปลิวไปแล้ว น่าอายจัง แล้วเธอใช้อะไรทำอาหารละตอนนี้ แต่คุณย่าเข้ามาช่วย แล้วมอบแป้งชิ้นใหม่ให้โคลอี้ ตอนนี้โคลอี้ก็สามารถเริ่มทำอาหารของตัวเองได้แล้ว แต่มันคืออะไร เอามาร์ชเมลโล่มาทำไม เธอทาลงไปที่แป้งเลย แล้วอะไรอีกนะ ลูกกวาดสกิทเทิลส์ เธอจะทำอะไรเนี่ย ฉันเข้าใจแล้ว เธออยากทำพิซซ่าหวานๆนะ ไม่ธรรมดาแล้วก็ไม่เหมือนใคร รสชาติจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กัน เอาล่ะ โคลอี้พอใจกับงานของเธอมาก และแน่นอนคุณย่าก็สนับสนุนเธอเหมือนกัน แต่เชฟไม่พอใจกับการทดลองแบบนี้ เขาเอาแป้งมา และสีผสมอาหาร โอ้โห ดูสิ แป้งกลายเป็นสีดำแล้ว คุณย่าและโคลอี้ประหลาดใจมาก ตอนนี้เชฟใช้ที่กลิ้ง รีดแป้งพิซซ่าให้เป็นแผ่น เขารีดได้บางมากๆ ดูไม่ธรรมดาเลย ไม่เลวเลย และจากนั้น เขาใช้ช้อนตักซอส และเกลี่ยให้ทั่วแป้งที่ไม่ธรรมดาของเขา มันดูน่าประทับใจจริงๆ ขูดชีสให้เต็มทั่ว และนี่คืออะไร การทดลองอีกแล้วเหรอ เชฟเอาอาหารทะเลมา มีทั้งกุ้งและหอยแมลงภู่ ต้องมีหอยแมลงภู่แน่นอน แล้วก็มะเขือเทศด้วย สุดยอดมาก โคลอี้กับคุณย่าก็พอใจ เอาล่ะ ได้เวลาเอาเข้าเตาอบแล้ว พิซซ่าของโคลอี้ดูสดใส ส่วนของคุณย่าก็ดูเหมือนในรูปเลย เชฟ เป็นยังไงบ้าง สมบูรณ์แบบ เอาล่ะ ในเมื่อทุกคนทำเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาให้หนูน้อยประเมิน กินให้อร่อยนะจ๊ะ พิซซ่าสีดำเหรอ แล้วนี่คืออะไรอะ เปลือกหอย แย่อย่าแหยงอะ หนูจะไม่ลองหรอกนะ แต่พิซซ่าที่สดใสนี่สิ หนูจะลอง แล้วเป็นยังไงล่ะ ชอบไหม โชคไม่ดีที่พิซซ่าของโคลอี้ไม่มีอะไรทำให้ว้าวได้ และชิ้นสุดท้ายพิซซ่าของคุณย่า เห็นไหมทุกคน ลินซี่วางไม่ลงเลย เพราะมันอร่อยมาก คุณย่าชนะค่ะ ยินดีด้วยค่ะคุณย่า ครั้งนี้คุณย่าชนะ และตอนนี้ลินซี่กำลังโชว์รูปเบอร์เกอร์ให้เราดู โคลอี้กำลังคิดว่าเธอจะทำยังไง และดูเหมือนว่าเนื้อดิบเธอไม่อยากจะสัมผัสเลย แต่ว่าเธอคิดอะไรได้แล้ว เธอเอาขนมปังเบอร์เกอร์ออกมา และช็อกโกแลต จากนั้นใช้ช้อนตักช็อกโกแลต และทาที่ขนมปัง เรียบร้อย อืม อร่อย ต่อไปโคลอีเอามาร์ชเมลโล่มา คุณย่าและเชฟคิดว่าไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่ แต่ช่างเถอะ คุณย่าก็เอาขนมปังมาเหมือนกัน และก็เริ่มปิ้งเล็กน้อยเพื่อให้มันกรอบ แล้วเชฟล่ะ เหลือเชื่อ เขาโยนขนมปังขึ้น แล้วมันตกลงไปบนเตา เป๊ะมากเลย เก่งมากจ้ะเชฟ ในเวลาเดียวกัน คุณย่าเอาเนื้อสับมา และเริ่มปั้นเพื่อทำเนื้อย่าง ดีมาก โอ้ไม่นะ คุณย่ากำลังหลับ เปล่าจ้าเปล่าย่าไม่ได้หลับ เอาล่ะ กลับด้านได้ เกิดอะไรขึ้น โคลอี้กำลังย่างมัชเมลโล่ด้วยที่เผา อาจจะดูสนุกแต่ว่ามันไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน มาร์ชเมลโล่สุกเร็วมากและกลายเป็นสีทอง เธอใส่มาร์ชเมลโล่หกชิ้นในเบอร์เกอร์
Wow.
อะไรนะ โคลอี้จะเพิ่มเยลลี่ด้วยเหรอ และก็กดเบอร์เกอร์ของเธอ จริงๆก็ดูไม่น่ากินเท่าไหร่ แต่เธอพอใจนะ เอาล่ะ แล้วก็ถึงตาเชฟแล้ว เนื้อย่างของเขาก็สุกและมีกลิ่นหอมเหลือเชื่อ แล้วทำอะไรต่อนะเชฟอ๋อเขาเอาเบคอนมา เอามาทอดเหมือนกัน และจากนั้นก็บีบซอสที่ขนมปัง ตามด้วยผักกาดหอม เนื้อทอด ชีส มะเขือเทศ หัวหอมอีกหน่อย และเบคอน ดูเหมือนเขาจะลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่า อ๋อ ใช่แล้ว เชฟเพลินมากจนทำเบอร์เกอร์สูงเกินไป เขาเลยต้องเสียบไม้ให้แน่น และตอนนี้ซุปเปอร์เบอร์เกอร์ของเชฟก็พร้อมแล้ว โอ้ ทุกคนทำเสร็จแล้วกันเหรอย่าก็ต้องรีบเหมือนกัน ย่าเอาหัวหอมแตงกวามา และพยายามทำให้เสร็จให้เร็วที่สุด เธอใช้ซอสมะเขือเทศและมายองเนส ราดให้ทั่วเบอร์เกอร์ มันดูเลอะเทอะนิดหน่อย แต่ว่าคุณย่าก็ทำสำเร็จ ย่าชอบนะ โอ้ พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใช่ โคลอี้กำลังจุดไฟเผาอะไรบางอย่างอีกครั้ง เข้าใจแล้ว เธอต้องการละลายเบอร์เกอร์ ดูเหมือนเธอไม่สามารถหยุดเผาได้จริงๆ โอ้ย ย่าเกือบหัวใจวาย ขอโทษค่ะคุณย่าเสร็จแล้ว งั้นก็ ได้เวลาลองกันแล้ว กินให้อร่อยนะจ๊ะ
Wow.
ลินซี่เบิกตากว้างเมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่บนโต๊ะ
Wow.
เธอสังเกตเห็นเบอร์เกอร์สูงๆของเชฟทันที มันดูน่าประทับใจแล้วรสชาติล่ะ อร่อยมากๆเลย งั้นก็ไปกันต่อเบอร์เกอร์ของคุณย่า แต่ไม่มีอะไรเข้าปากเลย โอ้ไม่นะ ทุกอย่างตกอยู่บนโต๊ะ แต่กินแค่ขนมปังเพียงเดียวก็ไม่อร่อย ลินซี่ไม่พอใจ เอาล่ะ เบอร์เกอร์ของโคลอี้ล่ะ ดูเหมือนลินซี่จะชอบคาราเมลสีแดงที่เคลือบอยู่ เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม อร่อย ดีมาก ๆ เลย ทั้งหวาน และหนูก็มีความสุขพอใจมาก ตอนนี้ได้เวลาตัดสินใจแล้วว่าใครจะชนะ เธอตัดสินใจแล้วผู้ชนะก็คือเชฟ โอ้เย่